มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง นึกว่าทรัมป์จะเกลียดจีนเข้าไส้ที่ไหนได้ครับ ล่าสุดสับขาหลอก ง้อจีนเงียบๆ ให้ไปซื้อน้ำมันรัสเซียได้สบายใจเฉิบ แต่กลับหันไปตบหน้าอินเดียฉาดใหญ่ด้วยภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โทษฐานที่ทำแบบเดียวกัน เกมนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดครับ เพราะเบื้องหลังคือการพยายามทำลายล้างกลุ่ม BRICS ที่กำลังจะโค่นบัลลังก์ดอลลาร์ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาตีแผ่ให้ฟังว่าทำไมทรัมป์ต้องเล่นบทสองหน้า แล้วเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงความรู้ทางการเงิน เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อยู่กับผมแอดคิมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหมากการเมืองระดับเซียนของทรัมป์ที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจนโลกตามไม่ทันครับ จากที่กำลังเดือดจัดเรื่องสงครามชิป จู่ๆก็หันมาเล่นเกมการทูตที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน จนหลายคนงงเป็นไก่ตาแตก คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบห้า สิงหาคม ทั้งโลกจับตาไปที่การประชุมสุดยอดระหว่างทรัมป์กับปูตินที่阿拉สกา ทุกคนก็คาดหวังว่าจะมีการประกาศหยุดยิงในยูเครน หรือมีข้อตกลงอะไรใหญ่ ๆ ออกมา แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ ทรัมป์บอกว่าคืบหน้าไปมากแล้ว แต่ยังไม่มีดีล ส่วนปูตินก็บอกว่าสร้างสรรค์ดี แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านทำเอานักวิเคราะห์ทั่วยุโรปส่ายหัวเลยครับ แต่พี่น้องครับ นั่นมันแค่ละครฉากหน้า กูรูหลายคนมองว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการประชุมครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องยูเครนเลยครับ แต่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นคือการสกัดการเติบโตของกลุ่ม BRICS ครับ เพราะนับตั้งแต่สหรัฐเริ่มใช้สงครามภาษี และมาตรการคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วงเนี่ย กลุ่ม BRICS ที่ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ก็จับมือกันแน่นกว่าเดิมแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกประเทศพร้อมใจกันประกาศเดินหน้า de-dollarization หรือการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์อย่างเต็มรูปแบบ นี่คือภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดต่ออำนาจของอเมริกาครับ เพราะมันคือการทุบหม้อข้าวของตัวเอง ทรัมป์พลิกเกม ยุทธการตีท้ายครัว สลาย BRICS เมื่อเห็นว่าการข่มขู่ตรงๆ มันไม่ได้ผล แถมยังทำให้ศัตรูรวมตัวกันแน่นขึ้นอีก เขาเลยเปลี่ยนแผนครับ หันมาใช้ยุทธศาสตร์คลาสสิก ที่เรียกว่า แบ่งแยกแล้วปกครอง และเป้าหมายที่เขาเล็งไว้ก็คือจุดเปราะบางที่สุดของกลุ่ม BRICS นั่นก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างสองยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียครับ จีนกับอินเดียนั่นเองครับ หมากตาแรก ทรัมป์เลือกที่จะลงโทษอินเดียอย่างรุนแรง ใช่ครับ เขาประกาศขึ้นภาษีอินเดียแบบมโหฬารรวมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยให้เหตุผลว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในนั้น คือค่าปรับโทษฐานที่อินเดียยังคงซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซีย ทรัมป์ออกมาพูดเองเลยนะว่า อินเดียกำลังเติมเชื้อเพลิงให้เครื่องจักรสงครามของรัสเซีย โอ้โห เล่นแรงมากครับ ทำเอาอินเดียเดือดจัด ออกมาตอบโต้ทันทีว่า การกระทำของสหรัฐนั้นไม่ยุติธรรม ไม่มีเหตุผลและไร้ซึ่งความชอบธรรม แต่และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ ในขณะที่ทรัมป์กำลังฟาดงวงฟาดงาใส่อินเดียอยู่นั้น เมื่อนักข่าวหันไปถามว่า แล้วจีนล่ะ จีนเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของรัสเซียเลยนะทำไมไม่โดนลงโทษบ้าง ทรัมป์กลับตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ครับ เขาบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้น อาจจะต้องคิดอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า
เห็นภาพไหมครับ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนยิ่งกว่าชัด มันคือการง้อจีนเงียบๆครับ เป็นการหลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยให้จีนซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียต่อไปได้อย่างสบายใจ ในขณะที่ลงโทษอินเดีย ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านและคู่แข่งของจีนอย่างหนักหน่วง ในข้อหาเดียวกัน เป๊ะๆ กูรูทั่วโลกมองว่านี่คือการเดินหมากที่แพรวๆและอันตรายอย่างยิ่งครับ เพราะมันส่งผลกระทบหลายชั้นพร้อมกัน หนึ่ง. ต่อกลางใจ BRICS การปฏิบัติต่อจีนกับอินเดียแบบ สอง มาตรฐานนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความแตกแยกโดยเฉพาะครับ อินเดียจะรู้สึกว่าตัวเองถูกหักหลัง และไม่ได้รับความเป็นธรรม ทำไมเราโดนอยู่ฝ่ายเดียว ในขณะที่จีนก็ถูกวางให้อยู่ในสถานะที่น่าอึดอัดใจ นี่คือการจี้ไปที่จุดเปราะบางที่สุดของกลุ่ม ซึ่งก็คือความระแวงระหว่างจีนกับอินเดียที่มีมาอย่างยาวนาน สอง. สร้างหนี้บุญคุณให้จีน ทรัมป์กำลังพยายามทำให้จีนรู้สึกเหมือนติดหนี้บุญคุณครับ เหมือนกับจะบอกว่า เห็นไหม ฉันใจดีกับเธอนะ ฉันยอมให้เธอซื้อน้ำมันจากโจรโลกอย่างรัสเซียได้ เพราะฉันเห็นแก่ความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของเธอ ซึ่งเป็นการวางตำแหน่งให้อเมริกาดูเหมือนเป็นผู้มีพระคุณ สาม. ซื้อใจรัสเซีย การที่ทรัมป์แสดงท่าทีเป็นมิตรกับปูตินที่阿拉สกาและไม่ลงโทษลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของรัสเซีย คือจีน ก็เป็นการส่งสัญญาณให้ปูตินเห็นว่า ฉันไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับเธอนะ เป็นการเปิดประตูสำหรับการเจรจาในอนาคต และลดแรงกดดันต่อรัสเซียไปในตัว แล้วจีนจะแก้หมากนี้อย่างไร นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดครับ เมื่อทรัมป์เดินเกมซับซ้อนขนาดนี้ จีนจะทำอย่างไร จะยอมรับของขวัญชิ้นนี้จากทรัมป์แล้วปล่อยให้อินเดียโดดเดี่ยวอยู่หรือไม่ บทวิเคราะห์จากกูรูหลายสำนัก ชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับว่า จีนมองเกมนี้ออก สกอตต์ เคนเนดีจาก Center for Strategic and International Studies หรือ ซี เอส ไอ เอส ได้วิเคราะห์ไว้ว่า จีนมองเห็นความไม่คงเส้นคงวาในนโยบายของทรัมป์และมองว่านี่เป็นเพียงแท็กติกมากกว่ายุทธศาสตร์ระยะยาว จีนรู้ดีว่าเป้าหมายที่แท้จริงของสหรัฐ คือการทำลาย BRICS และสกัดกั้นการพังงาดขึ้นมาของจีนเอง ดังนั้นแทนที่จะดีใจกับของขวัญชิ้นนี้ จีนกลับตอบโต้อย่างสุขุมครับ กระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมาแถลงอย่างชัดเจนว่า การที่จีนจะมีความร่วมมือทางการเศรษฐกิจและการค้ากับทุกประเทศทั่วโลก รวมทั้งรัสเซียนั้น เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายและชอบธรรมและย้ำว่าการข่มขู่และกดดันนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ นี่คือการปฏิเสธบุญคุณอย่างสุภาพครับ เป็นการบอกทรัมป์กลับไปว่า ฉันไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ การค้าของฉันเป็นสิทธิ์ของฉัน และในขณะเดียวกัน ก็เป็นการส่งสัญญาณไปยังอินเดียและสมาชิก BRICS อื่น ๆ ว่า จีนยังคงยึดมั่นในหลักการเดิม นักวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กและ The Economist มองว่าการกระทำของทรัมป์กลับจะให้ผลตรงกันข้ามครับ แทนที่จะทำให้ BRICS แตกแยก มันกลับยิ่งผลักให้อินเดียกับจีนต้องหันมาคุยกันมากขึ้น เพราะทั้งสองประเทศก็ต่างเห็นแล้วว่าตัวเองสามารถกลายเป็นเป้าหมายของสหรัฐได้ทุกเมื่อ การสร้างระบบการเงินและการค้าของตัวเอง ที่ไม่ต้องพึ่งดอลลาร์นั้น จึงไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นทางรอดครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า ทรัมป์กำลังเล่นเกมที่เสี่ยงอย่างยิ่งครับ หมากตาที่ดูเหมือนจะฉลาดในการพยายามทำลาย BRICS แท้จริงแล้วกำลังเผยให้เห็นความกลัวที่ลึกที่สุดของอเมริกา นั่นคือการสูญเสียอำนาจของเงินดอลลาร์ การใช้นโยบายแบบสองมาตรฐานที่ปฏิบัติต่อจีนกับอินเดียแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันได้ทำลายความน่าเชื่อถือของอเมริกา ในฐานะผู้นำโลก และตอกย้ำให้กลุ่มประเทศ Global South เห็นว่าระบบที่นำโดยสหรัฐนั้น เอาแน่เอานอนไม่ได้ และถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ดังนั้นแทนที่ BRICS จะแตกแยก การกระทำของทรัมป์กลับกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี ที่ทำให้สมาชิกทุกคนเห็นความจำเป็นของการมีตาข่ายความปลอดภัยของตัวเอง การผลักดันให้ใช้สกุลเงินท้องถิ่นในการค้าขาย และการสร้างระบบการชำระเงินทางเลือกที่ไม่ต้องผ่าน SWIFT จะยิ่งทวีความรุนแรงและรวดเร็วยิ่งขึ้น เกมนี้ทรัมป์อาจจะคิดว่าตัวเองกำลังเดินหมากรุก แต่ในความเป็นจริง เขาอาจกำลังเทน้ำมันลงบนกองไฟแห่งการ de-dollarization ให้ลุกโชนยิ่งกว่าเดิมครับ เอาล่ะครับ มาสรุปกันอีกสักครั้งนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากการประชุมที่ดูเหมือนจะล้มเหลวระหว่างทรัมป์กับปูตินที่阿拉สกา แต่เบื้องหลังคือความพยายามของทรัมป์ที่จะทำลายกลุ่ม BRICS ที่กำลังท้าทายอำนาจดอลลาร์ ทรัมป์ใช้ยุทธศาสตร์แบ่งแยกและปกครอง โดยการลงโทษอินเดียอย่างหนักด้วยภาษี ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์โทษฐานซื้อน้ำมันรัสเซีย แต่ในขณะเดียวกันกลับหลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยให้จีนซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดทำแบบนั้นได้ หมากตานี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความแตกแยกระหว่างจีนกับอินเดีย แต่กูรูมองว่าจีนอ่านเกมนี้ออก และปฏิเสธที่จะรับหนี้บุญคุณนี้ สุดท้ายแล้ว การกระทำของทรัมป์อาจจะยิ่งผลักให้สมาชิก BRICS ต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังมากขึ้น เพื่อสร้างทางรอดของตัวเองจากระบบที่นำโดยสหรัฐครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกฟิวเจอร์ กดสมัครห้องเรียนนักลงทุน ที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอด LINE มาที่ LINE at Kim Property Live พบกับสัมมนาโรงแรม บี ทู โดยคุณพิชัยจาวลา วันที่ สามสิบ สิงหาคม ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.